สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัวนี่ครับที่เป็นเราเตอร์นะครับเป็นแบบ CPE นะครับ CPE Router ของ ZTE ตัวนี้จะเป็นโมเดลที่เป็นรหัส MF 293N นะครับ 293N นะ ตัวนี้จะเป็นเราเตอร์ 4G นะครับ อันนี้รองรับสัญญาณ 4G แล้วก็สามารถใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ ตัวซิมก็จะใส่ที่นี่นะครับที่ตูดเป็นซิมแบบนาโนซิมนะครับ ตรงนี้ข้างๆเนี่ยจะเป็นช่องเสียบ USB นะครับ เป็นแบบไมโครนะครับ เป็นแบบไมโคร USB นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีชุดรหัสชุดอะไรจะอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมด้านบนนะครับที่มันเขียนว่า Wi-Fi key ก็คือรหัส Wi-Fi นะครับ ส่วนตัว Password ในการล็อกอินแอดมินก็จะอยู่ตรงเว็บไซต์ Password นะครับตามนี้ ตัวนี้ปล่อย Wi-Fi ได้นะครับ ความพิเศษของมันก็คือได้รองรับ User ได้สูงสุดถึง 32 User Wi-Fi มาตรฐาน Wi-Fi 4 GPN นะครับ speed ก็อยู่ที่ปรับได้สุดก็คือ 300 แต่ว่าเป็นความถี่ 2.4 เท่านั้น รัศมี Wi-Fi เนี่ยปรับได้ 3 ระดับก็ตั้งแต่ True Wall เป็น normal นะครับ ก็คือใช้งานได้ แล้วก็มีในส่วนที่เป็นตัว Safe Mode เมื่อเปิดสุดปรับในโหมด True Wall เนี่ย ก็จะได้รัศมีประมาณสัก 100 เมตร สบายๆนะครับ ตัวนี้อาจจะได้เกินนั้นด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ตัวนี้ใช้อะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ ที่เป็น 12 โวลต์ 1.5A นะครับ ตัวนี้มีปลั๊กอะแดปเตอร์ให้ด้านหลังนะครับ จะมีช่องสายแลนนะครับ ช่องเสียบสายแลนเนี่ยสำหรับรับเน็ต 1 ช่องนะครับ รับ WAN ได้นะ ตัวนี้สามารถรับเน็ตทำเป็น AP ก็ได้ แต่ว่าก็ไม่รู้จะซื้อไปทำ AP ทำไมนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ทำเป็นตัว 4G นั่นแหละเราเตอร์ มีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้ ตัวเครื่องไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับ คือเสียบปลั๊กเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับมีปุ่ม WPS ให้นะครับสำหรับใช้กดเพื่อที่จะ access ตัวอุปกรณ์อื่นในบ้านที่เป็น Smart Home ต่างๆนะครับพวกอุปกรณ์ที่รับสัญญาณเน็ต Wi-Fi โดยที่ไม่ต้องเข้ารหัส Wi-Fi นะครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้ แล้วก็ไปกดที่ตัวอุปกรณ์นะครับ อย่างโทรทัศน์หรือว่าอะไรเงี้ยมันจะมีโหมดพวกฟังก์ชันนี้อยู่นะครับ WPS เนี่ยเราสามารถกดเชื่อมกันอัตโนมัติได้ ถัดมานะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ช่องแลนนะครับ แต่ว่าเป็นช่องสำหรับคำว่า phone เห็นไหม มันจะเอาไว้ใช้สำหรับต่อกับโทรศัพท์บ้านพื้นฐานนะที่เป็นลักษณะโทรศัพท์ที่เป็นยกหูมีสายนะครับเป็นโทรศัพท์บ้านนะเขาเรียกกันนะครับ เพื่อที่จะใช้สำหรับโทรเข้าโทรออกได้ด้วยเห็นไหมตัวนี้มีความพิเศษน่าสนใจนะครับ ตัวนี้เนื่องจากมันเป็น CPE ไง มีช่องต่อสายอากาศ สายอากาศเนี่ยสำหรับใช้งานในการรับสัญญาณ 4G นะครับ มีไม้2เสาเป็นไมโม่นะครับ ภายในจริงๆเนี่ยไอ้ตัวเครื่องเนี้ย สามารถ รับสัญญาณได้ดีเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีเสาอยู่ภายใน แต่ว่าเขาก็จะเพิ่มในส่วนช่องสายอากาศให้สำหรับเอาไปติดตั้งใช้งานในพื้นที่ห่างไกล ในชุดเนี่ยช่วงนี้พิเศษนะครับที่ร้านก็จะแถมในส่วนที่เป็นชุดเสาออมนี้ให้ ขนาด 5 dB ให้ 2 ชุดนะครับ เสารับสัญญาณ 4G ก็ตั้งขึ้นอย่างนี้ก็จะช่วยให้รับสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ แถมให้เลย 2 เสา การใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันโหลดแอป ZTE Link มาแล้วก็เชื่อมต่อเพื่อที่จะตั้งค่า Wi-Fi ตั้งค่า Password ตั้งได้จากแอปพลิเคชันที่เชื่อมอยู่ในมือถือ หรือว่าจะเข้าไปตั้งหน้า web interface ก็ได้ทำงานได้ง่ายนะครับ ตัวระบบ ไม่ยุ่งยาก ในเรื่องของประสิทธิภาพในการรับสัญญาณ 4G เนี่ยตัวนี้ในเรื่องของสัญญาณนะครับก็ครอบคลุมตั้งแต่ 700 900 1,800 2,100 2,300 แล้วก็ 2,600 คือได้ครบเลยตัวนี้นะครับได้ครบในประเทศไทย นะครับก็เป็นตัวที่น่าสนใจเป็นเน้นใช้งานง่ายแหละเน้นใช้งานแบบประหยัดคือ ด้วยสเปคที่ได้มาเนี่ยในลักษณะนี้ก็คือรับสัญญาณได้ครบ 3G 4G นะครับในประเทศไทยได้ทุกซิม AIS dtac True NT อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าจะใช้งานไม่ได้ขอให้ในจุดนั้นมีสัญญาณหรือถ้ามีสัญญาณน้อยจริงๆเนี่ยคุณสามารถที่จะต่อเสา external ที่เป็นพวก Fubar LPDA เนี่ยได้เหมือนกันนะก็จะช่วยรับสัญญาณได้แรงขึ้นด้วยราคาที่ ก็ต้องบอกว่าประหยัดนะครับค่อนข้างประหยัดเลย การใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับอันนี้ผมจะลองให้ดูแล้วกันนะครับผ่านเจ้าตัวแท็บเล็ตของผมนะก็วิธีการใช้งานอันนี้ผมเชื่อมต่อไปแล้วนะครับก็เสียบปลั๊ก แล้วใส่ซิมให้ถูกด้านนะครับใส่ซิมไปแล้วเนี่ยกดเข้าไปมันจะล็อกซิมนะเป็นซิมแบบนาโนซิมเสียบปลั๊กแล้วก็รอประมาณสักนาทีหนึ่ง ก็พร้อมใช้งานได้เลยตัวเราเตอร์ก็จะปล่อย Wi-Fi ออกมานะครับสัญญาณ Wi-Fi ก็ ชื่อ Wi-Fi คุณก็สามารถดูได้นะครับจากเจ้าตัว นี่นะครับมันจะอยู่ที่ใต้เครื่องนี่แหละนะครับมันก็จะมีชื่อ Wi-Fi อยู่ผมจะให้ดูก่อนนี่นะครับชื่อ Wi-Fi พวกรหัส Password จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมต้องขอใส่ Password ก่อนเห็นไหมมันจะมีชื่อ Wi-Fi ตัวนี้เราก็มี Password นะครับตัว Password เราก็ใส่เข้าไป สักครู่นะครับขอใส่ Password ก่อน อันนี้ผมก็ใส่ Password ไปแล้วนะครับเรียบร้อย นะครับก็พอใส่รหัสเสร็จก็เชื่อมต่อก็อันนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ผมลองเปิดดู นะครับก็จะประมาณนี้ มาลองดูกันนะครับนี่ก็ ใช้งานได้ทันทีนะครับสังเกต
คำว่าได้แข่งหรือเปล่านี่ยังไม่มั่นใจ
เฮ้ยขออภัย โอเคประมาณนี้นะครับนี่ก็คือพร้อมใช้งานทันทีนะครับเราสามารถ เปิดดูอะไรก็ได้นะครับ ในพื้นที่ที่สัญญาณโอเคแบบนี้แน่นอนมันเร็วเพียงพอที่จะใช้งานทั่วไปได้เลยนะครับ ทั้งดูหนังฟังเพลงนะครับถ้าใส่ซิมที่เป็นพวกซิมเทพ 10/10 20/20 อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมว่าเหมาะนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องก็ ทำแต่ว่าสูงสุดที่เอามาให้ดูวันนี้มันจะเป็นตัวซิม test ที่เรา test จะเป็นแบบ unlimit ก็จะได้ speed สูงหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็น 10/10 หรือว่า 20/20 เนี่ย ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะ ก็ถือว่าใช้งานทั่วไปได้ดีล่ะ ก็ถ้าต้องการถ้าเราแชร์คนเดียวใช้งานอุปกรณ์เฉพาะของเราเองก็ไม่ได้ ใช้งานอินเทอร์เน็ตเยอะมากนัก หรือว่าไม่ต้องการแชร์ user มากนักก็เพียงพอ แต่ว่าถ้าต้องการใช้งานกับ user เยอะๆ ก็ผมแนะนำเป็นลักษณะซิมที่เป็น unlimit ไปเลยก็ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ให้ดูกัน อันนี้ก็คือใช้งานได้เลยนะครับ เปิดอันไหนก็สัญญาณมาเลยนะครับ สังเกตมาทันที นะเปิดอันไหนก็ มาเลยนะครับทันทีโอ้โหเรียกว่า อลังการมากนะครับสำหรับซิม AIS ตัวซิมอื่นก็ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ดี แต่ว่าก็มีการตั้งค่าเพิ่มเติมในส่วนที่เป็นไปเปิด Data Roaming ที่ตัวระบบอาจจะโหลดแอปมานะครับ อันนี้ผมจะลองให้ดูผ่านแอปก็ได้ ตัวแอปพลิเคชันที่เป็น ZTE Link จะเป็นตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ พิมพ์ ZTE Link เข้าไป การตั้งค่าเนี่ยทำได้ไม่ยากนะครับ มาลองดู ZTE Link เปิดขึ้นมาก็จะประมาณนี้ การที่จะล็อกอินก็ตัวนี้นะครับ เราก็ใส่รหัสล็อกอินเนี่ยอยู่ใต้เครื่องนะครับ นี่มาแล้วครับ ก็สัญญาณก็ขึ้นมาแบบนี้ มองเห็นไหมเอ่ย อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ ให้ดูคร่าวๆนิดหนึ่งก็ อันนี้ผมตั้งล็อกอินไปแล้ว มันตัวรหัสเนี่ยมันจะเขียนว่า เว็บไซต์ password นะครับ จะอยู่ใต้เครื่องนั่นแหละนะครับเป็นชุดรหัสภาษาอังกฤษนะครับบวกกับตัวเลขนะ ก็ใส่ให้ตรงนะครับ ภาษาอังกฤษ พอล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ย การตั้งค่าเบื้องต้นทั่วไปก็มาที่ Common นะครับ ก็ง่าย มาที่ Switch เนี่ย คุณจะเห็นถ้าเกิดใส่ซิม True ใส่ซิม dtac จำเป็นจะต้องมาเปิดในส่วนที่เป็น Data Roaming นะครับ สไลด์มาให้มันขึ้นเขียวนะครับ สไลด์มา ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็เหมือนกันนะครับ หน้าตาจะเหมือนกันนี่แหละ แค่นี้จบเลย การตั้งค่าอื่นไม่ต้องทำนะครับ ยกเว้นจะตั้งค่า Password Wi-Fi คุณก็สามารถตั้งได้ผ่านตัวแอปนะครับในการควบคุมแล้วก็ตั้งค่าก็ไม่ยุ่งยาก เอาไว้เราจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับในการตั้งค่า อันนี้ก็คร่าวๆ เพียงเท่านี้ Data มันก็จะไหลออกมาให้คุณใช้งานนะครับผ่านเจ้าตัวสัญญาณ Wi-Fi หรือว่าผ่านสายแลนนั่นแหละ ถ้าเป็น AIS เนี่ยไม่ต้องตั้งนะครับ แต่ว่าถ้าพวกนี้ก็จะสามารถตั้งได้ เราสามารถตั้งพวก password Wi-Fi อ่ะผมให้ดูเลยนะครับคร่าวๆ การตั้งกันนี้ก็เป็นชื่อ Wi-Fi นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ ตัวนี้จะเป็นชื่อพวกรหัสพวก Network อะไรเงี้ยมันสามารถตั้งแก้ไขได้ ก็จะเป็นการตั้งเบื้องต้นนะครับจำนวน User ก็ตั้งได้จากตรงนี้เห็นไหม ตัวนี้มันตะแคงนิดนึงขออภัย แล้วก็มาในส่วนที่เป็นตัว power Wi-Fi นะครับ มันก็จะมี power save setting ในส่วนที่เป็นตรงเนี้ยจะเป็นการปรับความแรงของสัญญาณ Wi-Fi มีให้เลือก 3 ระดับ มี Short Range Mode มี Standard Mode แล้วก็มี Pass Through Wall Mode นะครับก็คือตัว Standard ก็จะเป็นระดับกลางรัศมีก็ไม่เกิน 50 เมตรนะครับรัศมี 50 เมตร ตัวนี้ก็จะอยู่สั้นหน่อย ถ้าเป็น Short Range Mode เนี่ยมันจะประหยัดไฟ แต่ว่ารัศมีก็ประมาณสัก 30 เมตรนะครับส่วน Pass Through Wall เนี่ยก็ได้ 100 เมตรขึ้นไปนะครับในพื้นที่ที่ ต้องการใช้งานสัญญาณกว้างๆนะครับรัศมีกว้างๆก็ใช้ Pass Through Wall ไว้ก็ได้นะครับก็จะช่วยให้เราสามารถรับสัญญาณระยะไกล Wi-Fi นะครับก็จะได้ไกลขึ้นครอบคลุมพื้นที่ขนาดกว้างยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เอามาแนะนำคร่าวๆการใช้งานง่ายๆนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับการใช้งานสังเกตก็ไม่ได้มีอะไร ครับก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงเรียนออนไลน์นะครับประชุมออนไลน์ได้หมดนะถ้าจะต่อกับพวกสมาร์ททีวีนะครับมาดู Netflix กันดีกว่าอันนี้ผมลองดู Netflix นะโอเคมาลองดูกันนะครับว่าสัญญาณเป็นไง นี่ผมลองเปิดคร่าวๆนะเปิดอะไรดีที่มันจะไม่โดนลิขสิทธิ์ ก็ มาดูกันมาดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณเป็นยังไง มาดูว่าเราจะใช้งานได้ไหมนะครับนี่ อันนี้ผ่าน Netflix นะครับ ผมไม่ขอเปิดเสียงนะเปิดเสียงหน่อยหนึ่งก็ได้ สังเกตก็ใช้งานได้เลยนะครับลื่นไหลสบายแน่นอนถ้าเกิดคุณอยู่ในพื้นที่สัญญาณที่เสถียร ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ที่สัญญาณนอกอาคารโอเคเนี่ยอาจจะเป็นคอนโดเป็นบ้านพักหรือว่าเป็น ห้องพักห้องเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าสัญญาณโอเคผมว่าก็ใช้งานได้นะครับ20 เมกเนี่ยจริงๆถ้าเกิดใช้เน็ตถ้าจะดู Netflix เนี่ย10 เมกก็พอนะครับเพียงพอต่อการใช้งานในระดับ HD ละ อันนี้ก็คร่าวๆนะผมเปิดนานไม่ค่อยได้นะครับในส่วนที่เป็นพวกวิดีโอสาธิตเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับว่ามาลองดูกัน นะครับอันนี้ก็เปิดการ์ตูนนะครับลองเปิดดู เปิดก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับนี่สบายๆเลยนะครับเน็ตมาเลยทันที ครับ สังเกตก็ลื่นไหลทันทีนะครับ นี่ก็เป็น Netflix นะครับรับรอง ถ้าเกิด เล่นเกมอาจจะไม่ได้ทดลองนะครับเนื่องจากไอ้ตัวแท็บเล็ตตัวนี้ไม่ได้มีเกมลงไว้นะครับแต่ว่าความเร็วที่เห็นเนี่ยทั้งขาดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลดที่ได้เนี่ยผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับในกรณีนี้อันนี้ผมต่อผ่านสายเอาไม่ได้ต่อผ่านสายต่อผ่าน Wi-Fi มาให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับ ถือว่า เร็วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเร็วที่ได้โอเคแหละค่าปิงก็อยู่ตรงเนี้ย ค่าปิงตรงนี้ผมได้21นะครับแล้วตรงนี้เป็นสัญญาณ 4G นะ ก็ผมว่าก็พอดีแหละไม่ถือว่าแย่จนเกินไปนะครับอาจจะไม่ใช่เลขตัวเดียวนะครับเนื่องจากมันเป็น 4G ไงแต่ผมว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับค่าปิงในระดับนี้ส่วนความเร็วอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดและอัปโหลดเนี่ยบางพื้นที่อาจจะได้น้อยกว่านี้แต่ว่าบางพื้นที่อาจจะได้สัญญาณเยอะกว่านี้นะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่นะแล้วแต่พื้นที่ถ้าเกิดคุณใช้แบบ unlimit เนี่ย นะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกแพ็กเกจที่เป็น 10/10 20/20 เนี่ยก็ speed มันก็คงจะอยู่ประมาณนี้นะหลายคนบอก จะชอบถามผมเรื่อยๆว่าเอ๊ะเราซื้อซิม 10/10 มาใส่แล้วทำไมบางทีพอ test speed ออกมา speed มันได้เกินนั้น เป็นเพราะอุปกรณ์เราหรือเปล่าหรือว่าเกิดจากอะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากให้ดูตัวเลขในเรื่องของการ test speed มากนักนะครับ เพราะว่าการ test speed เบื้องต้น เป็นการใช้งานเน็ต Data เบื้องต้นช่วงนั้นน่ะไอตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เขา limit ในส่วนที่เป็น QoS ของระบบ network เนี่ยอาจจะยังทำงานได้ไม่เต็มที่ แต่ว่า เมื่อเราเปิดแล้วก็ใช้งานต่อไปเรื่อยๆเนี่ยสักระยะหนึ่งความเร็วก็จะถูกบีบลงมาให้เหลือกับ packet ที่เขากำหนดมานั่นแหละนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะ เพราะฉะนั้นตัวอุปกรณ์เนี่ย มันก็จะแค่รองรับ ได้ในระดับที่เขากำหนดที่บอกว่า 150/50 เนี่ยเขาเรียกเป็นสเปคในส่วนที่เป็นเทคนิค การใช้งานนะครับเอาเทคนิคมาว่ากันนะแต่ว่าพอมาใช้งานจริงก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการขึ้นอยู่กับเรื่องของการตั้ง QoS เรื่องของการ limit ความเร็วของโปรโมชั่นนั้นๆ แล้วก็เรื่องของคุณภาพสัญญาณในพื้นที่นะครับ ความเร็วจึงแตกต่างกันในส่วนที่เป็นตัว 4G นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งาน 4G ก็น่าจะเข้าใจในส่วนนี้นะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็นะครับลองศึกษาดูนะครับว่าสัญญาณมันจะประมาณนี้รับได้ไหมนะครับ เรื่องของ speed อันนี้ก็มาให้ดูนะครับ หลายคนจะชอบ เห็นสัญญาณเน็ต 4G ราคาไม่แพงเป็นซิม 10/10 20/20 ราคาถูกหาเราเตอร์แบบนี้มาต่อ แล้วไปยกเลิกไฟเบอร์ที่บ้านดีไหม บางทีเนี่ยถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนแทนกันเลยเนี่ยผมว่ามันก็ทำได้ไหมก็อันนี้ก็แล้วแต่ลองชั่งใจดูนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยผมก็ยังมองว่าไฟเบอร์เนี่ยถ้าเกิดท่านมีในบ้านท่านเนี่ยสามารถติดไฟเบอร์ได้ มันก็ยังคุ้มค่ากว่าการใช้งานสัญญาณ 4G นะเรื่องความเสถียรต่อให้ทุกวันนี้มันอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องสัญญาณเท่าไหร่แล้วถ้าในพื้นที่สัญญาณโอเค แต่เอาจริงๆอ่ะผมว่าสัญญาณที่เป็นพวก เราจะมาดูในเรื่องของ speed อย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องดูในเรื่องของค่า ping ค่าอะไร loss ในระบบด้วยนะสังเกตเห็นไหมมันมีค่า loss ขึ้นมาเห็นไหม ลบ 0.4% บางทีพอไป test ผ่านไอ้ตัวไฟเบอร์เนี่ยมันไม่มีไงค่า loss ที่มันเกิดขึ้นเนื่องจากการส่งสัญญาณทางอากาศไปยังเสา base ส่งกลับไปเนี่ยอย่างตรงเนี้ย มีผนังบังนะครับผนังเป็นตัวอาคารนะครับอาคารบังไอ้ตัว อาคารเนี้ยมันจะบังเสาซึ่งอยู่ด้านหน้าบ้านไงมันก็จะหนาหน่อยบางทีการส่งสัญญาณออกไปเนี่ยมันทำได้แย่เพราะว่าโดนตัวอาคารบังไงมันก็จะเกิดค่า ping ที่เยอะขึ้น speed ที่ drop ลงแล้วก็มีค่า loss คือการส่งสัญญาณไม่สำเร็จกลับไปในระบบอย่างเงี้ยอาจจะเกิดขึ้นได้เห็นไหม แต่ว่าถ้าเป็นไฟเบอร์เนี่ยมันไม่เกิดอะยกเว้นมันจะเซิร์ฟเวอร์มันแย่จริงๆอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็โอกาสน้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกเอาถ้าในพื้นที่ท่านไม่ได้มีสัญญาณหรือว่าโอเคแหละดูแล้วไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ไฟเบอร์ขนาดนั้นก็แล้วแต่แต่อันนี้ก็มาเป็นทางเลือกนะก็ถือว่าคุ้มค่าละราคาเท่านี้พกพาไปไหนก็ได้นะเอาไปติดรถไปอย่างเงี้ยไปเที่ยวไปออกทริปท่องเที่ยวต่างๆผมว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะไปตั้งแคมป์เอาตัวนี้ไปตั้งไว้ที่รถเนี่ยเสียบอย่างผมเนี่ยตัวเนี้ย เห็นไหมต่อกับไอ้ตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น Yoobao เนี่ยตัวนี้เป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับมีอินเวอร์เตอร์เป็น power bank ในตัวเนี่ยเสียบเข้าไปเนี่ยก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับอายุการใช้งานไอ้ตัวนี้กินไฟอยู่ประมาณสัก25 วัตต์ ถึงไหม 1.5 ไม่ถึงด้วยนะประมาณสัก20 วัตต์อ่ะ ก็น้อยๆเลยนะครับเสียบไฟถ้าเกิดอะแดปเตอร์ตัวนี้มัน 50,000 มิลลิแอมนะของผมเนี่ยเป็นแบบอินเวอร์เตอร์เนี่ย 50,000 มิลลิแอมเปิดเสียบทั้งวันก็อยู่ได้ประมาณสัก 3-4 วันอ่ะผมว่าอะแดปเตอร์เนี่ยเอาอยู่นะครับในการใช้งานมันใช้ไฟไม่เยอะนะครับตัวเราเตอร์พวกนี้ใช้ไฟนิดเดียวเอาไปติดกับระบบที่เป็นโซลาร์เซลล์อ่ะใช้ในสวนในบ้าน ในกระท่อมปลายนาอย่างเงี้ยแล้วก็ติดโซลาร์เซลล์12 โวลต์เข้าไปเรียบร้อยเลยครับอยู่ได้นานแน่นอนครับแต่ว่าให้ระวังเรื่องของไฟเกินนิดนึงนะครับอาจจะต้องมีแบตเตอรี่ให้มันสักลูกหนึ่งถ้าเกิดใครจะไปใช้ติดตามสวนในบ้านในอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะกระจายสัญญาณใช้กับกล้องวงจรปิดใช้ได้นะครับกับกล้องวงจรปิดที่รับสัญญาณ Wi-Fi เป็นตัวที่แนะนำเริ่มต้นคุ้มค่านะผมว่าคุ้มค่าดีกว่าของที่แบบไม่มีแบรนด์อะบางทีพอไม่มีแบรนด์ปุ๊บ เน้นถูกไว้ก่อนซื้อมาใช้บางทีมันก็ไม่ได้เสถียรไง ZTE ระบบ ตัว OS ที่เขาให้มาเนี่ยเขาทำได้เสถียรเพราะมันเป็นตัวเดียวกันเกือบทั้งระบบนะในส่วนที่เป็น Ecosystem ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะ OS ที่มันเหมือนกันหมดไม่ว่าลูกค้าจะใช้ตัวนี้จะไปใช้เปลี่ยนเป็น 5G ทีหลังกรณีที่อัปเกรดหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย OS มันจะเหมือนกันทั้งหมดแต่ฟังก์ชันข้างในโอเคมันอาจจะมีเพิ่มเติมเข้าไปแล้วแต่ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย OS ก็จะเป็นหน้าตาเหมือนกันคล้ายกันใช้แอปตัวเดียวกันเพราะฉะนั้น ลูกค้าเคยชินกับตัวประหยัดไปแล้วอ้าวแล้วอยากได้อัปเกรดให้มันแรงขึ้นให้มันแพงขึ้นให้มันเป็นตัว 5G ก็ยังเหมือนเดิมคือใส่ซิมเปลี่ยนซิมเข้าไปเปิดมาตั้งค่าอะไรก็ลูกค้าก็จะเคยชินใช้งานได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของเจ้าตัว ZTE นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยสเปคที่เขาก็พัฒนาระบบสายอากาศได้ค่อนข้างดีนะเพราะว่าแบรนด์นี้เขาถึงแม้จะเป็นแบรนด์จีนก็จริงแต่ว่าโอ้เรื่องของระบบเรื่องของสัญญาณสายอากาศหรือพวกเนี้ย ZTE ถือว่าเป็นชั้นนำนะครับในเรื่องของการโทรคมนาคม ในส่วนที่เป็นพวกสัญญาณ cellular นะครับแล้วก็มีส่วนเกี่ยวกับ การวางโครงข่ายระบบในหลายๆประเทศนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะอันนี้ก็เอามาฝากกันวันนี้ก็สวัสดีครับพูดยาวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้แต่ว่าก็เอามาฝากกันเท่านี้นะครับเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ